ตาม
อ๋อ <chuckles>
มาไทย
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะก็เป็นครั้งแรกที่ไทยก็
ค่ะ ใช่
ไปอยู่
อ๋อ
ต่างประเทศซะเยอะเลย
ไม่ได้กลับเอ้ยเอาอีกแล้วไม่ได้กลับมาที่ไทย
กับที่ไทยน้องเบคหันหลังเลียลิปทีหนึ่งลูกเออ
<chuckles> อะไรเหรอ
ถูกอีกสักนิดนึงค่ะ ชิล เออ
มาแล้วค่ะ
<laughs>
<laughs> ก็ไม่ได้กลับมาจัดแฟนมีตที่ไทยสักพักเลยก็น่าจะเป็น
อืม
moment ดีๆกับแฟนๆทุกคนเลยค่ะ
ธีมชมพู หวานมาก ไหม
หวานมาก
สดใส
มากค่ะ <laughs> หวานใช่
หวานสดใสค่ะ ใช่
ก็เดี๋ยวจะได้เห็นกันว่าแบบว่า เพลงที่จะโชว์แล้วก็รวมถึง guest ด้วยก็วันนี้ก็แจกความสดใสเต็มที่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เสิร์ฟความหวานรัวๆเลยนะ
<laughs>
ใช่ไหม
มีความน่ารักให้ดูค่ะ
อืม
กว่าจะออกมาเป็นคอนเซปต์นี้มันเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
คอนเซปต์แล้วเป็นทาง พี่ๆผู้ใหญ่เป็นคนจัดการหมดเลย่ค่ะใช่รวมถึงเพลงรวมถึงแบบว่า
ใช ค่ะ
ทุกอย่างเลยใช่
ใช่ ก็จะเป็นเราก็จะพอรู้ว่าโอเคเดี๋ยวไปอัดเพลงนี้ไปซ้อมเพลงนี้อะไรอย่างงี้ค่ะ
อืม ใช่ อาจจะเป็นหน้าที่เราที่แบบว่าต้อง
ไปซ้อม blocking ใดๆทุกอย่างค่ะ
ร้องเพลงซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ยใช่
ความพิเศษเหรอคะ
ความพิเศษเหรอ
วันนี้ก็น่าจะเป็นแฟนมีตที่ฟินคิดว่ายาวนานที่สุดแล้วก็
อืม
จาก
6 ชั่วโมง
โอ้
24 ชั่วโมงใช่ค่ะไม่ได้อะไรเลย
โอ้ กลับบ้านกี่โม
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นค่ะก็หมายถึงว่าตอนที่ไปแฟนมีตต่างประเทศก็จะแบบเล่นเกม1-2 เกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ง ใช่เพลงก็จะ มีเพลงแล้วก็เล่นเกมแล้วก็เพลงแล้วก็อาจจะก็จ่บแล้วอะไรอย่างงี้แต่
ใช
ที่นี่ก็มีให้ดูเยอะอยู่
อุ๊ยแสดงว่าไม่ใช่มีแค่เพลงแล้วมันต้องมีอย่างอื่นด้วยใช่ไหมวันนี้
มี guest ด้วยค่ะ มี guest ด้วยวันนี้ค่ะ
มี guest ค่ะมี guest ให้รับชม
เราเฉลยไปยังคะ
ยังไม่เฉลยเลยค่ะเดี๋ยววันนี้จะได้เซอร์ไพรส์พร้อมกัน
สวยมากค่ะ <chuckles>
กี่คนคะ guest กี่คนเอ่ย
โอ้ ยืนเรียงกันตรงนี้เต็มเลยค่ะแบบเป็นเต็มเวทีได้เลย
แดนเซอร์หรืออะไรลูก
guest ค่ะจริงๆอันนี้ฟินพูด
อ๋อ
guest
จริงใช่ค่ะ
แสดงว่าเยอะเลย10คน up แน่นอน guest
โอ้
<laughs>
เกินโอ้โอ้เกินค่ะ
ก็ช็อต ถึงไหม
ใช่ เกิน10
อืม
อืม
ข้อมูลนี้ต้องหารไหมคะ
ผ่านไหม
พูดจริงๆถึงจะไม่น่าเชื่อถือแต่พูดจริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้เห็นเดี๋ยวได้เห็นได้เห็นค่ะ
เราเลือก guest ยังไงคะ เราเลือก guest ยังไงบ้างที่จะแบบว่า เอ้ยมีความสัมพันธ์กันทางไหน สนิทกันยังไงอะไรอย่างนี้ถึงมา
พี่พี่เขาน่าจะเลือกจากการแบบว่า
ทีมงานทีมงานทีมงานใช่
ทีมงานความสดใสความน่ารักความแบบ
ใช่ค่ะ
เพลงใดๆในแฟนมิตนี้ในครั้งนี้ค่ะ
อืม
แสดงว่าคัดมาแล้ว
candy candy อะไรอย่างนี้เลยมะหวานหวานอะไร
หนูกำลังคิดว่าเอ๊ะจะพูดยังไงให้มันแบบ
ไม่หลุดใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่
เป็นสายร้องสายนักแสดงของเราหรือสาย
จริง
พี่คือการเวลาทำอะไรเขาไม่ได้เลยค่ะ
เอ้ย่
ใช
นักร้องยุค90เหรอคะ
อ่ะ <laughs>
ผมว่าพี่พอจะตาย
พี่พ่อเธอค่ะหนูอีกนิดนึงหนูหยิกตัวเองแล้วค่ะ
หนูหลุดแน่
อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะได้รู้แล้วค่ะ
อ่
อื
<laughs>
า
ม
อีกไม่กี่ชั่วโมง
นอกจาก guest แล้วมีอะไรบ้างคะ มีอะไรอีก โชว์พิเศษของเรา
อู้โชว์พิเศษก็เยอะนะนี่ว่าก็จะได้เห็นอะไรแบบใหม่ๆน่ารักน่ารักสดใสสดใสจากพวกเรา
อืม โชว์ opening น่ารัก
อืม
เฮ้ยพลาดไม่ได้เลย
ใช
แล้วก็
่
เพลงฟินว่าเพลงน่าจะแบบเป็นอะไรที่ว้าวสำหรับ หลายๆคนที่ไม่คิดว่าพวกเราจะร้อง
จริง
ใช่ค่ะ
แสดงว่าซ้อมกันหนักมากไหมคะสำหรับเรื่องของเพลง
โอ้เรื่องของเพลงก็หนักมากก่อนก่อน่
ใช
โอหนักเลยค่ะเพลงทำกันบ้านกันหนักเลย <laughs>
การละครจะมีมาไหม
การละครเหรอคะ
การละคร พวกหนูทำละครเหรอคะ
ละครคุณธรรมไหมอะไรอย่างเงี้ย
ละครคุณธรรมทำบ้างค่ะ
อาจจะ
ใช่ไหมเปรี้ยว ปูลมทำดีๆเหรอ
ทำด
อ่าโอเคโอีเค
เวทีนี้เลยไหมคะละครคุณธรรม
อาจจะไม่ใช่อาจจะหลังเวทีได้อยู่ค่ะ
ๆนะ
โอ้
อ่ะ
เพลงเดี่ยวของแต่ละคน
แฟนมีคู่
แต่ก็มีเพลงเดี่ยวด้วยไหม
เอามีแต่โชว์คู่เหรอ เราจะไม่มี part solo เลยเหรอยังไง
วันนี้
วันนี้ไม่มีค่ะ
ไม่มีไม่มี part solo
อ้าว
ใช
พูดเลยว่าไม่มี
่ใช่วันนี้ไม่มีค่ะวันนี้เป็น
part solo ใช่ค่ะ
วันนี้มาเป็นหมู่คณะอย่างเดียว
คู่หมดเลย
เป็นคู่แล้วก็เป็นหมู่คณะ
ก็คือคนหนึ่งเล่นกีตาร์คนหนึ่งร้องเพลงหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
คอนอื่นๆที่พูดว่าไม่มีไม่มีซ้อมไม่ทันฟังนะคอนนี้ไม่มี
มี
ไม่มีที่แปลว่าไม่มีจริงๆค่ะ
<laughs> ไม่มีจริงๆ <laughs> ค่ะ
ค่ะ
แล้วเรามีอะไรบ้างที่เรา spoil ได้บ้างเนี่ย หลุดซะหน่อยสิมัน
อ๋อมันไม่หลุดเลยเหรอรอบนี้เนาะ
เออ มีแต่พี่รุธอย่างเดียวเลย
มีอะไรดีอะ
ไม่รู้จะ spoil ยังไงให้เลยให้แบบ
หาหลังก่อน
คือไม่ spoil
เอ่ อ
อ่ะเปลี่ยนชุดกี่ชุดดีอ่ะ
เปลี่ยนชุดเยอะค่ะ แล้วก็บนปราสาทนี้ต้องมีใครบ้าง
อ่า
อยู่บนนี้
อ่า
ก็จะได้อาจจะได้เจอ
ข้างหลังอันนี้คืออะไร
อ่า
ดิสนีย์หรือเปล่า
เดี๋ยวได้
เปิด
เดี๋ยวได้รู้
ถูกเป็นพี่เชน
อยู่บนหอคอย
เออ <laughs> ใช่ที่อยู่บนยืนอยู่บนหอคอย
อืม
แล้วก็พูดว่าปล่อยผมลงมา
ผม ลาพันเซล
ใช่
ลาพันเชนอะไรเงี้ย
ไปเรื่อยอีกแล้วนี่
สิ่งที่คิดว่าแบบแฟนๆอาจจะแบบเซอร์ไพรส์สุดๆว้าวสุดๆคืออะไรสำหรับวันนี้ ถ้าพูดไม่ได้ลองท่าดูลองเป็นท่า
เป็นท่าเหรอ
เธอคิดอะไรอยู่ในหัว อันไหนอันไหน
ดูว่าอันไหนจะว้าวสุด
อันไหนอะ อ๋อ
ไหม เออไม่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 อันใหม่เจออันใหม่แล้ว
อ่า อันใหม่คืออะไร ฮะอ๋อที่เราต้องขึ้นไป อ๋อเอออาจจะเออเออ
ไหม ดูแบบไม่น่าไม่น่าไม่น่ามีอันนี้
อ่าใช่มันจะเกิด
สลิงเหรอคะ
อืม ไม่
อ้าวไม่เอา
รู้
ไม่รู้มันชิชิค่ะ
อ่า
อ่าขายขำละ
<laughs>
แล้วตกลงรอบนี้เราจะมาขายขำขายสวย
อืม
ยืนยันกับแฟนๆอีกทีหนึ่ง มันเลือกไม่ได้เลยเหรอ
น่าจะ น่าจะมาด้วยกัน
ไม่
มาด้วยกัน
เลือก
มาด้วยกันกัน
มาด้วยกันเลยได้ไหมเป็นสวยแล้วก็
สวยๆขำๆเนี่ยเหรอ
สวยแล้วก็ข
ขำ
เป็นคนสวย
ำ
ด้วย
มีตลกด้วย
ได้ไหมนะได้แหละ
ทำได้ทำได้ทำได้ทั้งคู่
อ่า
เอาจริงๆครั้งนี้มันตื่นเต้นกว่าแบบครั้งที่ผ่านๆมายังไงเพราะว่าอย่างฟรีนเบคเราจะเห็นว่าแบบจัด fan meet กันมาแบบบ่อยแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มันใหญ่ด้วยค่ะแล้วก็เป็นสเกลแบบ
อืม
ที่ประเทศไทยครั้งแรกคือว่ามันไม่ใช่สเกลคอนเสิร์ตมันเป็น fan meet ที่แบบว่าเราได้พูดคุยเราได้
ใช่
interact กับแฟนคลับแล้วก็
ใช่แต่ก็มีเพลงให้แบบ
ใช่ อืมมีเพลงให้ดูมีโชว์ให้ดู
ใช่ค่ะก็ โอ้รู้สึกว่าแทนแทนน่าจะสนุกค่ะ
อืม
เราสองคนมีส่วนออกไอเดียกับเวทีนี้มากน้อยยังไงคะ เพลงแบบของเราเองหมดเลยไหมเออ
เออเลือกเพลงเองไหมมีอะไรไงไหมเลือกเพลงไงไหม เราเดินแบบอยู่แม่
หนู
อยู่ front row อย่างเงี้ยเหรอ
หนูอืมหนูอยู่
เออดูอยู่บนโลอยู่แม่
ใช่แม่ จ้า นั่นแหละ
มันมีเพลงไหนที่เขาแบบบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวฟรีนเบคต้องร้องอันนี้นะแล้วเราแบบเฮ้ย ได้หรออะไรเงี้ยเราแบบหนักใจอะไรเงี้ยมีไหม
หมายถึงได้เหรอหมายถึงยังไงนะคะ
หมายถึงว่าแบบว่าโอ๊ย
ฟังแล้วเราจะทำ
list
เราจะ
ยังไง
รายชื่อเพลง
หมายถึงเราจะทำได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบว่าเฮ้ยเราจะ ซ้อมยังไงดีอะไรเงี้ย
อ๋
อ๋อ
แบบมัน
อ
ยากหรืออะไรพวกนี้ไหมมีไหมหนักใจ
เอ
ก็มี
จริงๆเกือบจะหมดอ่ะ
<laughs>
<laughs> มันใหม่อะค่ะมันใหม่มากเลยอะค่ะ
มันใหม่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 
มันใหม่อะ
หมายถึงว่ามันใหม่สำหรับพวกหนู
เออใช่มันใหม่
ใช
แสดงว่าวั
สำหรับ
่ค่ะ
นนี้คือทุกอย่างแบบ
ไม่เคยเห็นมาก่อน
อะไรใหม่ๆหมดเลย
อะไรใหม่ๆจริงๆอัน
ใช่ค่ะ
แล้วมีเพลงไหนไหมที่แบบเบคไม่เคยเบคแบบว้าวเพิ่งรู้จัก
ใช่ค่ะ
ทุกเพลงเลยค่ะ
ครั้งแรก
อย่าว่าแต่น้อง
ว่าเราเราด้วยเหรอ
หนูด้วยหนูด้วยค่ะ
อะไรนะคะ
เพลงเก่าเพลงเก่ามากใช่ไหม
เราโล list เก่าหมดเลยเหรอหรือยังไง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ค่ะโอสัญญาณขาดเลยเมื่อกี้
แสดงว่าเป็นเพลงยุคเก่าหรือเปล่า
มีพายกระซิบว่าไม่ให้บอก
ไม่รู้
เกิดทันหรือเปล่าเกิดทันหรือเปล่าเพลงที่เขา
เกิดเกิด
จะร้องเนี่ยเกิดทันไหม
อาจจะเกิดทันแต่ไม่รู้จัก
เกิดอาจจะเกิดทันแต่ว่า2 ขวบหรือเปล่า
ไม่คิดว่าทัน
90
อ้าว
หนูว่าหนูไม่ทัน
แน่นอน
เป็นรุ่นพวกพี่
รุ่นพวกพี่
เรียกได้ว่าแฟนๆม่วนแน่
รุ่นแม่แม่หรือเปล่าลูก
แต่แฟนๆน่า
หนูอะแฟนๆน่าจะ เนี่ยมันเริ่มหลุดแล้วด้วยมันเริ่มโป๊ะแล้วด้วยตอนนี้ใช่
ใช
เพลง่ที่หนูจะร้องอะค่ะนักร้องกับพวกพี่ใครแก่กว่ากัน
แม
ไม่มีใคร่แก่เลยค่ะเราแบบว่า very young อ่าใช่ไหมพี่ๆยังสวยขนาดนี้จะมาแก่ได้ไง
อ่า
เออ
โอเค 20
โอเคโอเคขอบคุณค่ะ
เก่งมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
น้องฟินบอก 20วันนี้อืม
อ่ะ ลองแบบว่าพี่ขอสักสามคำของแต่ละคนภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้สำหรับว่าวันนี้เลยความว้าวสุด
อืม
วันนี้น่ารักมากค่ะ
ๆอืม
น่ารักมากค่ะ เอาเลยเลยเลยหรือเปล่า
น่ารักมากค่ะเหรอ
น่ารักมากอ่ะสามคำ
very อ๋อไม่ได้ cute มากก็คือแค่แปล very cute มากค่ะ
อ่ะ อืม
แล้ววันนี้มีแต่ความน่ารักมวลความน่ารักเต็ม
วันนี้น่ารักค่ะน่ารักเลยค่ะ
น่ารักน่ารักค่ะ
ๆงั้นเดี๋ยวขอท่าแบบน่ารักที่สุดของวันนี้ให้เราสักคนละท่า น่ารักอีกได้อีกไหมน่ารักได้อีกไหมน่ารัก
ได้อีกลูกได้อีกได้อีก
โอเคไหม
โอเคขอบคุณค่
โอเคค่
ขอบคุณค่
ะ
ขอบคุณค่ะ
ะขอบคุณนะค
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เดี๋ยวขอกล้อ
ะ
ค่ะ
งแพนเข้าแป๊บเดียว